สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ก็พบกันนะครับในวันพุธที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้พระศาสนจักรให้เราคิดถึงนักบุญเฮนรี่เฮนรี่พระสังฆราชนะครับหรือภาษาฝรั่งเศสเรียกฮองลีนะครับก็ มีประวัติมีสิ่งที่ท่านได้ ดำเนินชีวิตในโลกนี้ไว้นะครับเขาบอกดังนี้นะครับประวัติของ กษัตริย์เฮนรี่นะครับก็ย่อๆนะครับก็บอกว่า พระองค์ทรงทำให้พระศาสนจักรมีสันติสุขและความสงบสุข เฮนรี่กษัตริย์โดยพระเมตตาของพระเป็นเจ้าที่ได้บัญชาไว้ล่วงหน้าแล้ว ถึงบรรดาบุตรของพระศาสนจักรทั้งในปัจจุบันและอนาคตโดยคำสอนที่สูงส่งจากพระวาจาพระเจ้าที่เราได้รับ และคำแนะนำให้ละทิ้งสมบัติชั่วคราวฝ่ายโลกเพื่อจะได้บรรลุถึงที่ประทับ ที่คงอยู่ตลอดกาลในอาณาจักรสวรรค์เพราะเกียรติยศในปัจจุบันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วและไร้ความหมายหากเรามองไม่เห็นคุณค่าที่เกี่ยวกับนิรันดรภาพของสวรรค์ในสมบัติที่เรามี แต่พระเมตตาของพระเป็นเจ้าต่อมนุษยชาติได้ทำการบำบัดรักษาที่เกิดประโยชน์เมื่อพระองค์ทรงทำให้การมีส่วนในพระอาณาจักรสวรรค์เป็นรางวัลสำหรับการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพราะฉะนั้น เมื่อระลึกถึงพระกรุณาและตระหนักว่าโดยพระเมตตาของพระเป็นเจ้าที่ยกเราขึ้นสู่ตำแหน่งกษัตริย์ที่มีเกียรติเราคิดว่าเป็นการเหมาะสม ไม่เพียงแต่ขยายโบสถ์วิหารต่างๆที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างขึ้นเท่านั้นแต่เพื่อเพิ่มพระเกียรติมงคลของพระเป็นเจ้าสมควรที่เราจะสร้างวัดขึ้นใหม่และถวายเป็นของขวัญแห่งความศรัทธาของเรายิ่งกว่านั้น โดยไม่ทำหูหนวกต่อพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า และดำเนินตามคำแนะนำของพระองค์ด้วยความนอบน้อมเชื่อฟังเราปรารถนาจะจัดการทรัพย์สมบัติที่พระเจ้าได้ประทานให้เราด้วยพระทัยกว้างขวาง และเก็บสมบัติไว้ในสวรรค์ที่ซึ่งขโมยไม่อาจขุดค้นหรือลักเอาไปได้ ทั้งสนิมหรือแมลงก็ไม่อาจทำลายมันได้ยิ่งกว่านั้นเมื่อเราคิดทบทวนถึงทุกสิ่งที่เราเก็บสะสมไว้ในเวลานี้บ่อยครั้งหัวใจของเราถูกหน่วงเหนี่ยวไว้ด้วยความกระหายและความรักด้วยเหตุนี้ เราจึงปรารถนาจะบอกแก่บรรดาสัปบุรุษว่า เราได้กำหนดให้ส่วนหนึ่งของมรดกของเราที่เรียกว่า บาเบนเบิร์ช ถวายเป็นเกียรติแด่พระสังแก่ สำนักพระสังฆราชเพื่อว่าณที่นั้นเราเองและบรรพบุรุษเราจะได้รับการระลึกถึงและเพื่อจะได้มีการถวายเครื่องบูชาแห่งความรอดสำหรับสัปบุรุษทุกๆคนตลอดไปครับนี่เป็นความคิด กษัตริย์เฮนรี่ท่านได้รับแต่งตั้งได้ตั้งให้เป็นกษัตริย์ ในปกครองประเทศชาติและก็เป็นกษัตริย์ผู้ที่มีความเชื่อ มีความมั่นใจในพระเป็นเจ้าท่าน ได้พระราชทานทรัพย์สินต่างๆส่วนพระองค์นั้นปรับปรุงวัดวาอารามบูรณะโบสถ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับทางศาสนานั้นจนกระทั่ง เป็นที่ เจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าแม้จะเป็นภายนอกแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่จะ ดึงดูดจิตใจให้คนนั้นเข้าไปในวัดไปสวดภาวนาไประลึกถึง ชีวิตของตนเองกับความเป็นหนึ่งเดียวพระเป็นเจ้านะครับ ใน ชีวิตแห่งการเป็นกษัตริย์ของท่านนั้นกษัตริย์เฮนรี่เนี่ยนะก็ไม่ได้ไม่ได้ เป็นผู้ที่ใช้ อำนาจบัตรใหญ่ไม่ได้ใช้ทรัพย์สมบัตินั้นไปในทาง ผิดแต่ว่าได้ใช้ใช้ใช้ในทางที่จะ ทำให้ พระเกียรติมงคลพระสิริมงคลของพระเป็นเจ้าเป็นที่รู้จักนะครับ ท่านได้ ปราบโลกีวิสัยในตัวท่านเห็นไหมด้วยความโน้มเอียงอะไรต่างๆท่านเอาชนะมันแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับบรรดาประชาชนทั้งหลายที่รู้จักนะครับจะเป็นความโลภก็ตามการนับถือรูปปฏิมาก็ตาม และเป็นเรื่องของการผิดยุติธรรมต่างๆก็ตามนั้น ท่านพยายามที่จะ เมตตาพยายามที่จะ ไม่กระทำผิดในประเด็นต่างๆและก็พยายามที่จะปลดเปลื้อง ชีวิตของความเป็นมนุษย์เก่านั้นออกไปด้วยการรับสวมเอา ชีวิตของมนุษย์ใหม่ที่ได้รับการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยความรักของพระเป็นเจ้านะและก็ท่านจึงเป็น นักบุญ ที่ยิ่งใหญ่แม้ท่านเป็นกษัตริย์นะแต่ท่านก็เป็นผู้ที่ มีความ สมถะมีความ เรียบง่ายและก็เป็นผู้ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลทุกคนและเป็นต้นในการประกาศ องค์พระเยซูเจ้าด้วยชีวิตด้วยกิจการที่ท่านทำนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในชีวิตของเราแต่ละวันเนี่ยนะเราก็ควรที่จะต้องมีชีวิตและก็ดำเนินชีวิตให้เหมาะสม ที่จะสะสมทรัพย์สมบัติของเราไว้ ในสวรรค์ไม่ใช่ คิดอยู่แต่เพียงในโลกนี้นะและก็ ท่านก็ พร้อมที่จะ ช่วยเหลือดูแล ผู้อื่นด้วยมรดกหรือว่าทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่มีนั้นก็ถวายให้กับ พระพระศาสนจักรเพื่อไปใช้ในกิจการที่จะ จำเป็นในการดูแล พี่น้องสมนุษย์ในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ขัดสนยากจนอันนี้คือสิ่งที่ท่านได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะ คิดถึงความรักของพระเป็นเจ้าที่เรามี นักบุญและเป็นกษัตริย์ด้วยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับก็ขอให้เราได้ วอนขอท่านนักบุญนั้นเพื่อชีวิตของเราจะดำเนินชีวิตและก็เลียนแบบอย่างความเชื่อความศรัทธาและความรักต่อพระเจ้าต่อเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์เหมือนกันท่านนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด